1กฎเหล็กที่ต้องทำถ้าอยากเจอรักแท้ สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อเรื่อง 1 กฎเหล็กที่ต้องทำถ้าอยากเจอรักแท้ นั่นก็คือ อย่ามีรักใหม่ถ้าแผลเก่ายังไม่หาย หลายคนนะคะ เคยใช่ไหมที่เวลาที่เลิกกับแฟนหรือว่าอกหักมา ไม่ว่าจะเป็นสายฝอหรือว่าสายไทยก็แล้วแต่นะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ โดยเฉพาะสายฝอนะ ครูเฟิร์นเตือนไว้เลยว่า ถ้าคุณยังรักตัวเองไม่ได้ หลังจากที่คุณอกหักหรือว่าเลิกกับแฟนคนก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่คุณจะดึงใครเข้ามาในชีวิต ขอให้คุณจำกฎเหล็กนี้ไว้เลยว่า คุณจะไม่ดึงใครเข้ามาในชีวิตเด็ดขาดจนกว่าคุณจะเลียแผลใจของตัวเองหาย นั่นก็คือการกลับมารักษาตัวเองให้ดีก่อน รู้สึกเติมเต็มตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยออกไปรักคนอื่นนะคะงั้นเวลาที่คุณอยากจะเจอรักดีๆ ผู้ชายที่ดี perfect ผู้ชายที่ตรงสเปค ตรง dream list ทุกอย่างนะคะ ขอให้คุณคิดไว้เลยว่า กฎเหล็กข้อนี้ขอให้คุณคิดไว้เลยนะคะว่า คุณต้องรักษาตัวเองให้ดีก่อนนะคะ ต้องเลียแผลใจของตัวเองให้ดีก่อนแล้วค่อยไปรักคนอื่น แล้ววิธีการที่เลียแผลใจให้กลับมาเป็นคนที่รักตัวเองได้มากที่สุดนั่นก็คือ การเห็นคุณค่าของตัวเองนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะงงใช่ไหมว่าการเห็นคุณค่าของตัวเองนั้นเป็นยังไงนะคะ วิธีการฝึกการเห็นคุณค่าของตัวเองง่าย ๆ ที่ครูเฟิร์นใช้เองนะคะ แล้วก็สอนลูกศิษย์หลายคนเลยที่เข้ามาปรึกษาปัญหาความรัก โดยเฉพาะสายฝอแล้วก็บางคนนะคะ พอ private coaching กันแบบจริงจังนะคะ ค้นพบว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองอะค่ะ มีปมปัญหาในอดีตที่ยัง กำจัดออกไปไม่ได้ หรือว่ายังแก้ไขปัญหาในจุดนั้นไม่ได้ ยังให้อภัยตัวเองไม่ได้ แล้วก็ยังให้อภัยคนรักเก่าไม่ได้ทำให้ความรักครั้งใหม่นั้น มันไม่สักเซสตามแบบที่คิดไว้หรือที่ตั้งความหวังไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการที่ครูเฟิร์นใช้จริงแล้วนำมาบอกกับทุกคนในวันนี้ก็คือ วิธีการเพิ่มคุณค่า ง่ายๆ นั่นก็คือเริ่มที่ ลองฝึก การยกระดับคุณค่า หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อ ผู้คนคนอื่นที่มากกว่าการทำให้ตัวเองอย่างเช่น โดยการยกระดับชีวิตผู้อื่นขึ้น เทคนิคในการเห็นคุณค่าของตัวเองนั่นก็คือ ข้อแรกในการฝึกการมองเห็นคุณค่าของตัวเองนั่นก็คือ การ self talk หรือว่าพูดเรื่องดีๆ ชื่นชมตัวเองนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเล็กน้อยแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเก่งอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ในชีวิตประจำวันคุณก็หัดมองเห็นข้อดีของตัวเอง แล้วก็ชื่นชมตัวเองนะคะ นอกจากเราจะฝึกชื่นชมตัวเองแล้วนั้นก็ฝึกมองบวกนะคะ ฝึกการชื่นชมผู้อื่นบ้างนะคะ เพื่อจะได้เป็นการฝึกการให้อภัยแล้วก็ฝึกการมองโลกในแง่ดี มันเป็นการยกระดับพลังงานของตัวเอง แล้วก็ยกระดับจิตใจของตัวคุณเองให้สูงขึ้นอีกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อในการฝึกการมองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ และเทคนิคที่ครูเฟิร์นให้ลูกศิษย์ของครูเฟิร์นไปลงมือทำนั่นก็คือ นอกจากการฝึกคุณค่า self-talk กับตัวเองแล้วนั้น ครูเฟิร์นยังให้ นักเรียนของครูเฟิร์นค่ะ ฝึกออกมาแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองค่ะ ว่าตัวคุณเองนั้นมีประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แล้วที่ผ่านมานั้นคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความรักครั้งนั้น เพื่อไม่ให้เรื่องนั้น เกิดขึ้นซ้ำกับผู้หญิงคนอื่นอีก ไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเลวร้ายแค่ไหน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้ออกมาแชร์ให้กับคนอื่นได้รู้นะคะ มันก็เท่ากับว่าคุณได้แบ่งปันประโยชน์ให้กับผู้หญิงคนอื่นอีกว่า อย่านะ อย่าทำแบบฉันอีก ไม่อย่างนั้นเธอจะเป็นแบบฉันเหมือนในอดีตที่ผ่านมา นี่คือการฝึกยกระดับจิตใจของตัวคุณเอง และผู้อื่นค่ะ มันจะมีอิทธิพลมากในการยกระดับจิตใจของตัวคุณเองแบบไวที่สุด และเห็นผลไวที่สุด จากที่ครูเฟิร์นได้ทดลองให้นักเรียนของครูเฟิร์นหรือว่าลูกศิษย์ของครูเฟิร์นทุกคนได้ทำนะคะ ปรากฏว่ามัน work มากค่ะ และนอกจากคุณจะให้คุณค่ากับคนอื่น โดยการมาแชร์ประสบการณ์มาให้ความรู้ในสิ่งที่คุณรู้แล้วนั้น กลายเป็นว่าคุณเองก็มีความสุขค่ะที่ได้ออกมาแบ่งปันให้กับผู้อื่น เนี่ยแหละค่ะ คือการยกระดับคุณค่าในตัวคุณและผู้อื่นให้มันสูงขึ้นไปอีกนะคะ คนอื่นที่เขาได้มาเรียนรู้ประสบการณ์จากตัวคุณเอง ก็จะชื่นชมคุณกลับไปแล้วก็มอบคำว่าขอบคุณมากค่ะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้รับฟัง เห็นไหมคะว่า win-win กันทั้งคู่และ นี่ก็คือคลื่นพลังงานบวกนั่นเองที่จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ สดใสแล้วก็มันจะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนพลังงานในตัวคุณเองดีมากขึ้น และนอกจากปรับเปลี่ยนพลังงานแล้วนั้น สิ่งนี้ค่ะมันจะเป็นตัวดึงดูดผู้ชายดีๆเข้าหาตัวคุณเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งเลยนะคะกฎเหล็กที่ต้องทำถ้าอยากเจอรักแท้นะคะ ก็คืออย่ามีรักใหม่ถ้าแผลเก่ายังไม่หาย ก็คือฝึกการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยการ self-talk และการออกมาแบ่งปันคุณค่าและประโยชน์ดีๆให้กับผู้คนนี่เลยค่ะ คือวิธีการที่ work ที่สุดจากประสบการณ์ของครูเฟิร์นเองที่ได้ ให้ลูกศิษย์ของครูเฟิร์นนะคะ ลงมือทำและเกิดผลลัพธ์จริงๆสำหรับสาวสายฝอนะคะ ที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วอยากที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานดีๆแบบนี้นะคะ สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มจิตวิทยาความรักดึงดูดรักแท้สำหรับสาวสายฝอได้นะคะ กลุ่มนี้เราจะมีการเรียนรู้กันฟรีในกลุ่มนี้นะคะกับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองและอยากจะเพิ่มคุณค่าและศักยภาพในตัวเองนะคะ ก็สามารถทักมาหาครูเฟิร์นได้นะคะ แล้วก็ขอเข้ากลุ่มนี้ได้นะคะ ครูเฟิร์นก็จะให้การบ้านนะคะ แล้วก็coaching คุณเลยค่ะ ตัวต่อตัวเลยนะคะ แล้วครูเฟิร์นก็จะพูดคุยกับคุณนะคะ ว่าที่ผ่านมาในอดีตนั้น คุณมีปมปัญหาไหนบ้าง ที่คุณจะต้องปรับหรือว่าแก้ไขหรือว่าปรับเปลี่ยนพลังงานให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ เป็นการ private coaching ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เรียนฟรีกันอีกด้วย ครูเฟิร์นมีpassion อยากจะสร้างสังคมดีๆ ของผู้หญิงสายฝอยุคใหม่นะคะ ให้กลายเป็นผู้หญิงเลอค่ามากความสามารถ ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง แล้วก็ครูเฟิร์นเนี่ยค่ะอยากจะส่งพวกคุณแต่ละคนเนี่ยค่ะที่เดินสายฝอไปเป็นตัวแทนของสาวสายฝอประเทศไทย ประจำแต่ละประเทศเลย ว่าเนี่ยฉันนะเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามากความสามารถ และใครก็อย่ามาดูถูกผู้หญิงไทยอีกต่อไป เพราะครูเฟิร์นไม่ชอบให้ใครมาดูถูกผู้หญิงไทยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นครูเฟิร์นก็เลยสร้าง community สังคมดีๆ แบบนี้ขึ้นมาเพื่อแบ่งปันความรู้ และยกระดับคุณค่าของผู้หญิงไทยขึ้นมาแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่สนใจก็อย่าลืมทักไลน์แอดมานะคะ ที่ด้านบนนี้เลยค่ะ ที่ครูเฟิร์นให้ไว้ แล้วก็ถ้าอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถกดขอเข้ากลุ่มมาได้นะคะ ที่ Facebook ลับด้านบนนะคะ ชื่อว่าจิตวิทยาความรักดึงดูดรักแท้สำหรับสายสาวฝอสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูเฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่ครูเฟิร์นนำมาฝากทุกคนนะคะสำหรับคนที่ดูผ่านช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า Instagram TikTok ไม่ว่าช่องทางใดก็แล้วแต่ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูเฟิร์นด้วยนะคะ ครูเฟิร์นจะได้มีกำลังใจในการทำเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากทุกคนแบบนี้อีกค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็นำไปลงมือทำกันด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำแล้วได้ผลยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ลูกศิษย์ครูเฟิร์นทุกคนนะคะที่ดูอยู่เห็นคลิปนี้นะคะ รีวิวด้านล่างคลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยากทำคอร์สออนไลน์ให้ขายดีคิดถึงครู FernnNacha ที่ปรึกษาเมียฝรั่งทำคอร์สออนไลน์คุณภาพคอร์สออนไลน์ Expert in Thailand ยืนหนึ่งเรื่องการทำคอร์สออนไลน์